ครับก็วันนี้นะครับผมอยู่ที่ JASPAL นะครับ ซึ่งมันไม่ใช่แค่ธรรมดาทั่วไป วันนี้เรามีคอลเลกชัน FIFA ซึ่งเป็นแบรนด์เดียวด้วยนะที่ได้ลิขสิทธิ์ จะเห็นว่ามีทั้งอาร์เจนตินามีทุกชาติ แต่ที่ผมใส่อยู่คือเยอรมัน เพราะว่าแฟนผมเป็นเยอรมัน <laughs> ผมไม่เชียร์เยอรมันไม่ได้ครับแต่ใจผมจริงๆ ผมชอบอาร์เจนตินาบราซิล แล้วก็เยอรมัน 3 ชาติด้วยกัน ก็สำหรับคนที่ชื่นชอบเสื้อผ้ากีฬา แต่ตอนเนี้ย จริงๆแล้วจะว่าเป็นกีฬาก็ไม่ใช่นะ จะเป็นสำหรับคนที่ใส่เชียร์มากกว่า แล้วต้องการมีสัญลักษณ์หรือ symbol บางอย่างว่าเฮ้ยฉันเชียร์ทีมนี้นะ มาที่นี่เลยครับ JASPAL ครับ